สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสอนฮวงจุ้ยครับ วันนี้พูดถึง เรื่องเสาด้วยเหมือนกัน แต่เป็นเสา ติดกำแพง เสาติดกำแพงนะ แล้วพอดีเราเอาเตียงนี่นะไปวางเตียง เสาก็ประมาณอยู่ในตรงกลางของเตียง นี่คือเสา อันนี้คือผมว่าไม่แก่เนี่ย อันนี้คือกำแพงของห้องนอน อันนี้คือเตียงวางตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เสาอยู่ตัวนี้ เสา แบบนี้ไม่ดี เรียกว่าฮุงดีเถียวอ่ะ ฮุงดีเถียวก็คือว่า ถ้าวางเตียงอยู่ตรงนี้นะ ลงเสาอันนี้กั้นกลาง ไม่ใช่คานนะ เสานะ มันจะทำให้ผัวเมียหย่าร้างกัน เนี่ยผมก็มาดูฮวงจุ้ยแล้วนะ ถ้าใครเจอแบบนี้นะ รีบย้ายเตียง อยู่นานๆ สองผัวเมียก็จะต่างกันต่างไป อันนี้เรียกว่า วิชาโบราณเรียกว่าฮุงดีเถียวอ่ะ เป็นข้อห้าม